อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเข้าวงการคลินิกเสริมความงามได้จ๊ะสาวๆคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องรู้ก่อนนะคะว่าผิวของคนเราเนี่ยพอโตขึ้นมาเนี่ยพออายุ 18 ปุ๊บเริ่มเสื่อมแล้วจ้ะแต่ไม่ได้แปลว่าอายุ 18 คือต้องเข้าคลินิกความงามเลยนะหมอแค่จะบอกว่าพออายุ 18 ปุ๊บเนี่ยมันมีการเริ่มเสื่อมแล้วแปลว่าอย่างน้อยๆอ่ะพอเราเริ่มอายุ 18 เนี่ยเราต้องเริ่มดูแลผิวแบบจริงจังแล้วต้องมีการหาสกินแคร์ที่มันเหมาะสมกับผิวเรา มีการทาครีมกันแดด หรือมีการต้องบำรุงวิตามินบางตัว แต่ในเรื่องของการเข้าคลินิกเสริมความงามค่ะ หมอว่าสัก 30 up นะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราอายุ 30 เนี่ย แล้วถ้าเราไม่เคยทำอะไรเลยมาก่อนอะแน่นอนริ้วรอยต้องมีแน่นอน มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากงานวิจัยหนึ่งค่ะ ของอเมริกาเขาจับฝาแฝด2คนนะคะ คนหนึ่งได้รับการฉีดโบท็อกซ์บริเวณหน้าผากหว่างคิ้วหางตาอย่างสม่ำเสมอปีละ 2-3 ครั้ง และอีกคนหนึ่งก็คือไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์เลย และติดตามผลค่ะมา 13 ปี จะเห็นแบบชัดเจนเลยค่ะว่าในคนที่ฉีดโบท็อกซ์อย่างสม่ำเสมอ มีริ้วรอยที่ตื้นกว่า หน้าดูเด็กกว่า แล้วก็ดูสดใสกว่าแบบชัดเจน ฉะนั้นค่ะสาวๆ พอเราเริ่มที่จะมีริ้วรอยเนี่ย เราเริ่มเข้าวงการความงาม และเข้ามาฉีดโบท็อกซ์ได้แล้วค่ะ อย่าปล่อยให้ริ้วรอยลึก เพื่อที่เราจะไม่ได้แก่เยอะมากเกินไปในอนาคตค่ะ